เอาแล้วฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ อ้าว ลืมแล้วครับ สกอร์ลืมแก้ครับ อ้าว หนึ่งศูนย์ครับ ไม่ทันสังเกตครับอ้าวขออนุญาต ชื่อทีมยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลยครับ เอ็น ที เอ็น นะครับ เอ็น ที เอ็น นะครับ ต่อไป แต่ตามยังไม่ทัน อ่า เอ็น ที เอ็น ครับ เอ็น ที เอ็น Academy ยังติดครับ ขอไปนะครับก็ เสียงไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับก็ ตอนนี้สภาพอากาศก็คือฝนตกครับ ข้างบนจะฝนตกครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง เก็บสมบัติแป๊บนึงนะครับ แต่เด็กเล่นไม่เปียกครับไม่เป็นไรครับเด็กเล่นใน เปิด เอายิงไกล ออกสูงก็ได้ เข้าพระวาน เป็นยังไง ถึงยังเจ้าบิ๊กโอ้โห นี่สกายได้อ่ะ เจ้าคองคองว่ายังไงคองส่งมายังติดเอ็นซีนโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เจ้าบิ๊ก ว่ายังไงมาเจ้าวงหรือเปล่า เจ้าบิ๊ก เป็นลูกอะไรครับตอนนี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้แต่ผมอยู่ข้างบนครับเจ้าเพลง เพลงลากไป จะไปส่งไปเจ้าการการการได้โอกาสสับอีกทีนึงไม่ติไม่ผ่านครับ ทางด้านผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ เป็นลูกออกหลังครับ เอามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเชียร์กดให้กำลังใจนะครับ ไปแล้วเจ้าการอีกทีนึงยัง เพลงเพลงจบไม่จบเพลงจบโอ้โหครับ สวยครับ อ่าดูครับ อ่าดูครับลูกนี้ติดมาถึงเจ้าเพลง เจ้าเพลงก็ซับไป นะครับ ทำให้สกอร์ ของ K2V ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
นะครับผม ตอนนี้แมตช์รุ่นสิบรุ่นสิบสองปีนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับผม
อ่า สวัสดีครับแม่ธันวานะครับสวัสดีครับ
หลังจากจบคู่นี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยนะครับที่สนาม็สี่นะครับ
ก อยู่ที่
ตอนนี้สนามห้าก็จะมี
นี่ฝนตกครับอ้าวฟาวครับ
ที Soccer Academy พบกับ K2V เล่าทิศนะครับแล้วก็สนามหกก็จะเป็น
ฟาว
Black Panther Academy กับ
ทางนู้นฝนตกยังครับทางนี้ฝนตกครับ
เอ็มวี เอส Academy นะครับผม
แต่เด็กไม่เป็นไรครับเด็กเล่นในร่มครับเด็กเล่นในร่ม
ก็เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับผมของรุ่นสิบสองปีแล้วต่อไปก็จะเป็นรุ่นสิบปีนะครับ รุ่นสิบ
เจ้าของยกมา
รุ่นสิบปีแมตช์สุดท้ายนะครับสนามห้า
ถึงผู้รักษาประตู
บอย Soccer Academy จะพบกับ Black Panther Academy นะครับแล้วก็สนามหกครับ
ประตูโยนมา
พร้อมซัปพูพบกับ เค ทู วี ลาดทิศครับ ที่สนามหกครับเป็นแมตช์ต่อไปนะครับ
โยนมาอีกทีนึง
ส่วนสนาม
เจ้านาวาบ
ห้าปีนะครับ
บิ๊กยกมา
เดี๋ยวบอยซ็อกเกอร์กับเอทีเอ็มรอที่สนามสี่
อ้าวถึงเจ้าการอีกแล้วการการว่ายังไง
บอยซ็อกเกอร์กับเอทีเอ็นซ็อกเกอร์นะครับรอที่สนามสี่ได้เลยครับเดี๋ยวรอผลฟุตบอลกับบอยซ็อกเกอร์บีนะครับ
การสับ
เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันสี่ทีมเลยนะที่สนามสี่ที่ชาลีนะครับ
ก็โอเค ว่ายังไงคืนมา ไปค่ะ นาวาบส่งมาเจ้าตะวัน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 ยังได้อยู่เจ้า นาวาบส่งมาเจ้าการอีกแล้วการอีกแล้วทันไหมการการกระดกไหมโอ้ยังไม่กระดกโอ้โห ยกมาอีกทีนึง เจ้ากันตามโอ้โห ก็เกือบไปครับ อ๋อโยกดีครับแต่มันยังไม่ตกทางนี้ตกแล้วครับ แต่ด้วยความโชคดีครับเด็กๆเราเล่นในในร่มครับวันนี้เล่นในร่ม ยกมา เจ้าตะวัน ตะวันว่ายังไง อ้าวหลมตะวันตะวันได้โอกาสส่งมาการอีกแล้วโอ้โห โอ้โหเจ้าการ เจ้าบิ๊ก เจ้าเพลง เพลงเซตบอลให้เจ้านวับนวับส่งกลับไปให้เจ้าบิ๊ก บิ๊กส่งกลับมาที่เพลง เพลงลากมาเองลากมาเอง ลองสับ อีกแล้วอีกโอ้โห เจ้าการส่งมาเพลงเพลงว่ายังไง ส่งไปข้าง เจ้าการส่งให้ตะวันตะวัน โอ้โหเจ้า ตะวันครับเกือบไปครับออกข้างไป เป็นลูกเตะคอนเนอร์คิก ให้สดจีลูกเตะจากเส้นประตูครับ เตะมาหน้าครับ ทางด้าน NTN ได้ครับ NTN Academy ส่งมาทางด้านน้องผู้หญิง ก็ถือว่าทีมนี้ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันครับน้องผู้หญิงประมาณ คนสองคนนะครับที่เล่นเจ้าเพลง เจ้ากล้องอ้าว ขึ้นมาขึ้นมาว่ายังไง ยังไงบอลอยู่ที่ไหน ส่งมาไม่เห็น ไม่เห็น นะครับทางด้านผมมองไม่เห็นครับว่า อ่าต้องดูอ่ามันไม่เห็นมุมแบบนี้ครับมันจะมิดมืดตรงนี้ อ่ะ ยกมา ส่งขึ้นมาเจ้าการการว่ายังไงการการส่งไปให้ เจ้ากล้องส่งมาโอ้โหตะวัน ตะวันตะวันอะไรมาตะวัน เบรกยกมา เจ้าการอีกแล้ว อ้าวอ้าวเจ้าเจ้าเพลงเพลงลบลบลบ เซตใหม่ กลับมาหลังใหม่ ให้ตันวาตันวาอ้าวตันวาตันวาตันวาจะยังไงอ้าว เรียบร้อย ว้าว ลูก ลูกโทษหรือเปล่าครับฟาวแบบนี้ อ๋อไม่ใช่ลูกโทษครับโชคดีครับ นอกเขตขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ มันอยู่สูงก็จริงครับแต่ว่ามัน มีฝนตกไหลลงมาครับ ครับ ดูครับฟรีคิกโอ้บนเส้นพอดีเลย บนเส้นเอายิงแล้วยิงโอ้โหครับไม่เข้าครับ แล้วงานเข้าแล้วครับผมต้องขยับแล้วครับ พื้นก็อย่าหลุดแล้วกันครับอ่า เดินสั้นมา เอง มา เอามาเจ้าการ การการอีกแล้วการอีกแล้วไม่ได้ยิง การยิงโอ้โหครับ ไม่เหลือครับเอาดูรีเพย์ ว่าเจ้าการมันจะ ได้ไหมจังหวะหลบเนี่ยหลบแล้วหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ยิงครับ โอเคครับเป็น สามประตูต่อศูนย์ ก็ อาการหนักครับตอนนี้ อาการหนักไม่ใช่ใครครับผมครับฝนตกครับ อ้าวขออภัยกล้องไม่หมุนตาม ผมก็ต้องหาที่หลบครับตอนนี้ อ้าว เหลือสามประตู ยกมา เจ้ากองกองว่ายังไงเจ้ากองว่าอะไรไปเจ้าเพลง เพลงส่งมาตะวันตะวันตะวันจบจบบุ๊บโอ้โหไม่ตรงครับ ครับตอนนี้ หนักครับฝนหนักครับตอนนี้ ติดเจ้าเพลง ติดเจ้าเพลง เจ้าตะวัน ตะวันว่ายังไงตะวันตะวันฟาวครับตะวัน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บนึงนะครับ ไม่งั้นอุปกรณ์เปียกครับ อ้าวผมก็จะไลฟ์ให้ท่านได้ดูกันครับ มา ตะวันรอไว้ไปถึง บางมุมจะอาจจะเป็นมุมอับนะครับมองไม่เห็นนะ ข้าวหมดไปในครึ่งเวลาได้ครับก็ สกอร์ยังอยู่ สองประตูเอ้ยสามประตูต่อศูนย์ครับ ให้ดูโซนด้านนอกครับอ่านี่ โซนด้านนอกแบบนี้เลยครับนี่นี่คือสภาพครับ นี่สภาพฝนตกด้านนอกครับ อันนี้ที่ผมอยู่ครับ <laughs> จุดที่ไลฟ์สดครับ จุดที่ไลฟ์สด นอกเนี่ยเปียกตกค่อนข้างที่จะแรงพอได้ครับแรงพอได้อยู่ ตก แต่ในสนามมีโดมครับ ในสนามมีโดม ก็โชคดีของเด็กๆครับ โชคดีของเด็กๆที่ว่า ไม่เปียกฝนครับ อ่ะ มาแล้วครับ เจ้า ภูผา ผมมีสารเล็กน้อยถึงปานกลางครับ นั่งอยู่ข้างบนนี้มีสารเล็กน้อยถึงปานกลางครับ แต่ริมขอบฝั่งนี้อาจจะมองไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ส่วนตรงด้านหน้าเนี่ย ฝนมันตกครับ อ่ะมาดูกันครับดูเกมกันต่อ NTN Academy อ่ะ เริ่มครับอีกสิบสองนาทีเอ็นเอ็นยกมาติดเจ้าประวาน เจ้าประวานประวานประวานเป็นยังไง ประวานงงอะไรอยู่ อ้าว อ้าวเด็กเล่นไปแล้วครับแต่กรรมการยังไม่พร้อมครับ อ้าวอาจารย์ยังอยู่นู่นครับ นู่นอาจารย์ยังอยู่นู่นเลย เด็กเล่นก่อนครับเด็กรีบโอ้โหฝนตก อาจารย์กำลังเดินมาอยู่ครับโอ้โหใจร้อนเหลือเกิน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แถวไหนฝนตกแล้วบ้างครับ ลาดกระบังตกแล้วครับ ลาดกระบังกำลังตก แต่ด้วยความโชคดีที่ว่าเราเล่นกันในร่มครับก็ ไม่มีปัญหา ลมมา เจ้า ภูผา ลมมาติด ติดใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย มาแล้วมาแล้วอ้าวติด เจ้าประวานอะไรทันไหมทันไหมประวาน ผู้รักษาประตูเตะขึ้นมาอ้าว ทางด้านของเอเดียส่งกลับขึ้นสู่ผู้รักษาประตู เจ้าเพลง เพลงว่ายังไงเพลงโอ้ยหลางนี่มันติด เอาตะวัน ตะวันว่าไงออกไปด้านข้างไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ ไม่เห็นจากในกล้อง ไปจะว่ากันครับเพราะว่า ฝนครับมุมนี้มันมองไม่เห็น เอา ยังไง เอ็น ที เอ น่าจะเป็นลูกอะไรเลยตรงนี้ขอไว้ด้วยกล้องไปไม่ถึง ส่งมาหน้าประตู บอลมาด้านหน้า เจ้าติด ติดอ้าวไก่อะไร เอ็น ที เอ็น ที เอ็น เอ็น ที เอ็น ติด อ้าวติด สารข้ามผ่านไปครับ โอ้สนุกดีเหมือนกันครับฝนตกอย่างนี้ เจ้า ตะวัน เบิ้ลคืนมาเจ้าเพ เพลงมา ส่งมาให้เบอร์ยี่สิบเจ็ด อ่าบอลออกไหมออกมาอ่าต่อสู้กัน ได้ทางด้านของเจ้าเพลงเป็นคนพุ่มไป เจ้าภูผาภูผาเจ้าปอน ปอนว่ายังไงปอนจะสับไหม ปอนไม่สับส่งให้เตา ภูผาภูผาล็อกดูที่ ไม่ผ่าน เจ้าเพลงยังติดยังติดเพลงจิ้มมา เจ็ดกับเบอร์ยี่สิบเจ็ดของ K2V อ่ะไปทางน้องผู้หญิงของ เอ็น ที เอฟ เอ็น ที เอ็น ทางด้านเจ้าปอน ทางเบอร์ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เอ็น ซี เอ็น Academy เซตกันใหม่ที่เจ้าเพลง เพลงไปตะวัน ตะวันว่ายังไงตะวันยกแล้วมองมาทางด้านยี่สิบเจ็ด บอลออกข้างไป เค ทู วี ได้ทุ่มโดยเจ้าเพลง เจ้าเพลงทุ่มมาข้างหน้าเจ้าประวาน ประวานส่งมาเจ้าปอน เจ้าปอนยังไงปอนจะยิงได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ข้างในฝนตกแล้วบอกด้วยนะครับบอกกันด้วย บอกกันบ้างนะครับรายงานบ้าง เสียงภาพเป็นไงบ้างครับ ตะวันส่งกลับมาเซตใหม่ที่เจ้าเพลงเพลงส่งไปก็ติด ไปทางนั้นยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ไปแล้วครับพอไปกล้องมองไม่เห็นประวานส่งมา ภูผายิงข้ามคานครับโอ้โห เจ้าภูผาครับ ตอนนี้มันเริ่มจะลำบากผมนะครับ มันเริ่มจะลำบากผมนะครับเพราะว่าน้ำมันเปียกครับ มันจะนั่งไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปทำให้อยู่ให้ทันนะครับอยู่ให้จบครับ เดี๋ยวอยู่ให้จบ เนื่องจาก ฝนมันสาดน้ำลงพื้นครับ เอาเจ้าตะวันเอ้ยภูผาเข้าไป ยี่สิบเจ็ดของ K2V K2V ว่ายังไงอ้าวไม่เห็นแล้วครับในจอ ส่งไป มีเหตุผลมากกว่าเจ้าภูผาเอาตะวันตะวันมาแล้วตะวันมาอย่างไงตะวันมาครับตะวันจะไปเอกโอ้ยโดน นะครับเป็นลูกฟาวครับ เป็นลูกฟาวครับจังหวะนี้ดูครับ ใครจะจัดการ ตะวันน่าจะเอาเองครับอ่าลองดูครับลูกนี้ว่าจะเป็นยังไง เจ้าตะวันยืนอยู่หลัง ลูก ตะวันว่ายังไง แล้วตะวันยกมาให้เจ้าปอนปอนซานยังติดครับ ทางด้านยี่สิบเจ็ดอ้าวติดทางด้านของ เอ็น ที เอ็น เอ็น ที เอ็น ผู้น้องผู้หญิงอ้าวติดครับ ทีม เอ็น ที น้องผู้หญิงหลายคนครับ ไม่ฟาวครับใช้ไหลชนไหล มาแล้วครับเจ้าเจ้าปอนนี่ค่อนข้างที่จะไว เจ้า เจ้าปอนปอนปอนส่งคืนมา เจ้าภูผา ภูโอ้โหภูผาสู้แรงไม่ได้ตัวเล็กกว่าว้าว เล่นนะครับสั้นๆ สั้นๆของ เอ็น ที เอ็น ยกมา เอายังไงครับมองไม่เห็นครับฝั่งโน้นฝั่งนี้มองไม่เห็นครับ เจ้าปอน ปอนส่งมาเจ้าภูผาภูผาไปแล้วภูผาไปแล้วยิงไม่ภูผาโอ้โห โอ้โหเปล่าชัวร์ครับลูกนี้ เจ้าภูผาเข้าด้านหลังครับเมื่อกี้ เป็นลูกฟาวครับ ยก มาติดเจ้าปอน ปอนให้ภูผาภูผาให้ปอนปอนว่ายังไง เจ้าปอนโอ้โหโดนสกัดออกข้างไป นะครับก็ถือว่าไม่เครียดครับแมตช์นี้เพราะว่าแมตช์เมื่อกี้ ก็เราแข่งมาประมาณสองแมตช์สามแมตช์นะครับแพ้ไปแค่แมตช์เดียว แมตช์เมื่อกี้ใส่ บอร์ดผิดนะครับใส่ชื่อบอร์ดผิด มาถึงทางเจ้าเพลงตะวันนี่ อยู่หลังสุดส่งให้น้องชายเจ้าภูผา ยังผ่านไปไม่ได้
ฮัลโหลอ่าด้านล่างครับบอกนัดตอนมาให้หน่อยส่ง
ส่งมา เจ้าตะวัน ตะวันว่ายังไงตะวันตะวันลากไปตะวันส่งให้เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบ ส่งคืนมา เจ้าเพก ลากไป ขอไปครับริมเส้นฝั่งนี้มองไม่เห็นครับเนื่องจากถอยมาอยู่หลังนิดนึงเนื่องจากฝนมันตกพื้นมันเปียกครับตรงนี้ เป็นพื้นให้นั่งเขาทำด้านด้านบนสูงขึ้นมาครับสำหรับ ที่นั่งไลฟ์สด อ้าวติดเจ้าปอน ปอนจิ้มมาภูผายิง เอ้านึกว่าเข้าประตูครับ เวลาก็น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วล่ะครับก็ ไม่น่าจะเป็นที่พลาดนะครับ คิดว่าน่าจะไม่พลาด K2V น่าจะชนะนะครับ ก็สี่แมตช์เราน่าจะชนะสามแมตช์นะครับ ถ้ารวมแมตช์นี้ อ่า
อ่าก็สำหรับรุ่น สิบห้า ปีนะผมเชิญที่สนามห้าสนามสี่ครับผม
ยกมา
รุ่น สิบห้า ปีแล้วเชิญที่สนามสี่ครับ
ยก ถึงเจ้าเพ เจ้าเพลงลาไป ประวานประวานว่ายังไงประวานโอ้โหผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับ ยกมา อ้าว เจ็บ นะครับ เป็นจังหวะฟาวนะครับน้องคนนี้น่าจะเป็นน้องผู้หญิงครับ น้องผู้หญิงก็ผู้หญิงหลายคนอยู่ครับทีมนี้ผู้หญิงหลายคนอยู่ จะเพ ไปตะเนาะไม่เข้าใจกันเจ้าปอน ไม่เข้าใจกันเอาทุ่มมา ทางนี้เอาเบิร์นยาวมาข้างหน้าครับ ผู้รักษาประตูเราก็รับไว้เอาแล้วก็นอนครับเจ้า กล่องอาจจะขยับไปหน้าได้นิดนึง เอาเบิร์นมาเจ้าปอน ปอนเอาปอนส่งมายังไงได้โอกาสสับไม่ตรงกรอบครับ เปิดให้ตะวัน ขออภัยด้วย เจ้าเพลง เจ้าเพลงมาเจ้าเพลงยกมาเจ้าปอน ปอนได้แล้วปอนปอนยังไง ปอนจะส่งไหม ปอนปอนคืนไปเจ้าเพ ปอน แต่เอาอย่างไม่ถึงเจ้าตะวันครับเบาไปนิดนึงติดเจ้าปอน เอาเอาเล่นน่ากลัวแล้วลุงที่เล่นแล้วโอ้ โอ้โหครับ เป็นความผิดพลาดครับเอาไปดูความผิดพลาดกัน อ่าว่า บางจังหวัดบางบทก็ผิดพลาดก็ได้นะครับนี่สกัดพลาดเคลียร์ไม่ชัดเจนแล้วก็โดนครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ จังหวะ
อ่าก็รุ่น สิบห้า ปีครับ
เจ้าปอนปอนว่ายังไง
ก็ชนะเลิศนะครับเป็น กู๊ดบอยนะครับอันดับสองเป็นบอยซ็อกเกอร์อะคาเดมี่ทีม A นะครับ
เจ้าเพลงเอาเจ้าตะวันตะวัน
อันดับสามเป็น NTN Soccer Academy
ตะวันไปแล้วตะวันตะวันสับดิ
แล้วก็อันดับสี่เป็นบอยซ็อกเกอร์อะคาเดมี่ B นะครับผม
ตะวันไม่สับสวันสับช้า
เดี๋ยวขอเชิญทีมบอยซ็อกเกอร์
อ้าว
B ก่อนนะ
อ้าว
บอยซ็อกเกอร์อะคาเดมี่ทีม B ครับเชิญเลยครับ
ส่งไป อ้าว แล้วก็จบไปครับก็สามารถเอาชนะ เอ็น ที เอ็น ไปได้นะครับโดยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็คู่ต่อไปนะครับสนามห้านะครับรุ่นสิบปีครับ
ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
บอยซ็อกเกอร์อะคาเดมี่พบกับแบ็คแฮ